สวัสดีครับ สวัสดี อยู่ผมช่องยูทูบ 100 รถซิ่งครับผม ครับผม มื้อนี้ก็ลูกค้ามารับรถนะครับผม กลับบ้านนะครับ กำลังลองระบบอยู่นะครับ นี่ครับ ทดสอบอยู่นะครับผม เป็นไงอ้าย เงียบดีปะ คือว่า ต้องอันไปเปลี่ยนอันนั่นละไหม เออ คิดว่าเช็คกับผ้าละ มันจังสิม่อน อันผ้ามัน
ข้อยว่าสิเปลี่ยน ข้อยสิเปลี่ยนเป็นแกงตัวหลังเลย เออ ไปเบิ่งอ่ะ เดี๋ยวไปเบิ่ง
แม่นอยู่ เฮ็ดหาละสภาพ แต่ละสภาพมันคือกันเนาะ อันนี้มันสะอาด นี่ มื้อนี้ได้ถอดออกมาแล้วมื้อนี้เนาะ เออ เดี๋ยวไปส้นกรงใหม่ เออ เสียของ
ตัวนี้มาน้ำขอมาคือปาดก่อน มาปาดเอง
ไปมาปาดออก เออ ฟางกลางร่อง มาจ้างอันอัดเสียงง่ายเนาะ
พวกน้ำนะครับ
โอ้ น้ำดี
เพราะว่ามันเป็นเหล็กกองไว้ มันถึงว่าว่าน้ำ
บ่ บ่ บ่
คือเขาใส่มากัน
ฉันจะบ่ไปกินใหม่ บ่มีงอ เขาปูเลทไป มันอยากอันนี้ มันไม่ค่อยอยู่
เขาใส่ของเกียร์สีบอกมันกระปูแห้งเลย
ฮะ
มือนี่ไหมสเตอร์นะมันกระปูแห้งเลยใส่ของเกียร์สีมันกระปูเลย
มันเซมกันได้ เซมกันได้หมด
การเกียร์ของมันหนาแห้งอยู่
มันโค้งหลายได้ขาดไปนะ
มันกับมันเกี่ยวแล้วมึง มันบางบาง
ตาขึ้นเยอะ
แต่ว่ามันใครอยู่มันเป็นยางศูนย์มันอยู่ มันทนกันเลย
แค่ศูนย์ สายพันธุ์มันก็โอเคอยู่นะครับ
สายพันธุ์ดีมาเลย3-4 เซนน่ะ
กู้สายพันธุ์ปั๊มเนี่ย
นั่นเหลือสายพันธุ์ตัวเดียว เลือสายพันธุ์ตัวนั้นเด้อ
อ๋อ
มันสวีมันขาดเมื่อนั้น นั่นละตัวนั้นละ ไอ้ละไป นี่ไหม เมื่อนั้นมันติดด้วยเนาะเมื่อนั้นเนาะ
ตัวนี้ตีใช่ไหม
ติด
มันบอกเลย
แต่ว่าตัวนี้ติดอยู่
แต่กับพวกนี้ก็ได้
พ่วงด้วยกันนั่นเดียวรถ
ก็ไม่ต้องแยก
โอ้ตัวนี้สองไป ไอ้นี่กดเดียวคือมันไม่ได้
แต่ว่าของเจ็ดสิบตัวนี้จะขึ้นตาก็ไม่ติดเลย
แมน ขันเอาขึ้นปากมันยังติดดิเนาะ นี่ครับ นี่ครับช่วงล่างเช็คให้ใหม่ครับ กำคูณครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับผมพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ